เราจะไปพันทิปกันนะคะ
เย้
ถึงแล้วนะคะ
วันนี้เรามา
มารู้สึกของบัดดี้
ซึ่งจบไปแล้วนะ
ใช่อ่ะได้ใคร ไม่บอกอ่าอ่าใบมา
ได้ ได้คนใส่เสื้อสีขาว
แล้วก็รอดูนะคะเราก็จะไปไหนคะ ตอนนี้ค่ะเราก็จะไปห้องน้ำใช่หาห้องน้ำอยู่ใช่ไหมคะ คือ ไม่เคยมากัน
ต้องเป็นไก่ตาแตกเลย
ต้องไปไหน เจอป้ายแล้วนะคะ ห้องน้ำก่อนนะคะ คือจะไปกินอาหาร
แต่ว่า
แต่ว่ายังเลือกไม่ได้
กินอะไรดี
เฮียก๋วยเตี๋ยวไก่นี่ไงข้าวมันไก่ เอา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 กินกินกิน กินกินได้แล้วนะคะ เรากำลังอยู่ชั้นสามนะคะ
แยกคู่ไปกันนะ
ตอนนี้ตอนนี้เราสองคนแยกกันกับเพื่อนแล้ว
ใช่
แล้วเราสองคนกำลังจะมาหาของให้เพื่อน ซึ่งเรารู้แล้วว่า buddy เราสองคนคือใคร
บัดดี้ชอบอะไรนะ
เออซื้ออะไรดี
ชอบอะไรนะ
ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปหาอะไรกันดี
buddy ตัวเองเป็นคนทำไงดี อ้าวร้านนี้น่ารักนะสวัสดีครับ
อ้าว เราเจอใครคะ ซื้อให้ใครหรือเปล่า
เป็น buddy เราเนี่ย
เลยอยากได้อะไร
เราอยากได้อะไรแบบ
กูไม่ใช่บัดดี้มึง
โอ้ย ช็อต feel
คือกูอยากซื้อให้ตัวเองอะ ตอนนี้ไม่อยากซื้อเพื่อซื้อให้ตัวเอง เอาจริง buddy กูยากอยู่เด้อ
คือตอนนี้เราก็มาตามหาภารกิจตามหาเสื้อผ้าให้ buddy นะคะทุกคน และทีเนี้ยคือ
โอ้มันเยอะมากตลอดไม่รู้ว่าเราจะซื้ออะไร
เราจะเดินดูไปเรื่อยๆนะ
เฮ้ย
นี่
เราจะเจอ
คือบัดดี้จะใส่ ก็ก็สวยอยู่นะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าบัดดี้จะชอบ อันนี้น่ารัก
อันนี้น่ารัก
ไหนแกจะซื้ออะไรให้หยก
อันนี้หยกไม่น่าใส่แบบโชว์แขนอย่างเงี้ยฉันว่าไม่ได้อะ
กระโปรงไง
กระโปรงเหรอหยกไม่ใส่หรอกหยกบอกว่าหยกไม่มั่นใจโชว์แขน
พี่คะอยู่ร้านเสื้อผ้าอยู่ อันนี้ดู อันนี้คือดูให้ตัวเองนะไม่ได้ดูให้ไม่ดูให้บัดดี้นะ
บัดดี้
จะไปขอดูเสื้อน่ารักน่ารักอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเลือกเสื้อผ้าให้บัดดี้สองตัวนี้ยังเลือกไม่ได้เลยว่าจะเอาตัวไหนให้บัดดี้
แต่เราได้ให้วันพุธนะคะเราให้วันพุธแล้ว
เราก็เลยกำลังจะเลือกปาเนให้ปาเนมนะคะทุกคน ยังเลือกไม่ได้เลยว่าปาเนม
มันมีหวานกับแซ่บอ่ะ
ใช่
แต่ถ้าเลือกได้เดี๋ยวมาต่อ
นี่นะคะเรา คือร้านนี้สวยมากคือไอแทนต้องมา ต่างหูคู่ละยี่สิบห้าแต่คือสร้อยสวยมาก คือแทนต้องมานะคือมันสวยมาก โอ้ย คือแบบ เหมาะกับแทนมาก แทนต้องมาแหละ
นี่นะคะทุกคนเราก็ได้ของชิ้นที่สองให้กับบัดดี้แล้วนะคะซึ่งคืออะไรเป็นกิฟต์
ทุกคนดูข้างหลังเรา
ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว
เกือบโป๊ะค่ะมันเกือบตายค่ะเกือบตาย
เกือบโอ้ใช่เกือบ เขาพูดชื่อไปเลยนะคะว่าซื้ออะไรให้วันพุธดี เกือบแล้วนะคะ
ช้าดา ตอนนี้เราได้ของ ใช่เราได้ของให้บัดดี้แล้ว
ใช่
ตอนนี้เราจะไปซื้ออีก
ขอลองขอลองของตัวเองอะนะ เฮ้ย น่ารักอ่ะอันนี้น่ารักอ่ะ ได้แล้วนี่ของบัดดี้นะ ไปกันต่อครับ
นี่
ได้แล้วค่ะ มีของบัดดี้ด้วย
อันนี้ได้ให้ตัวเอง
มีของบัดดี้ด้วยค่ะ
เอาดีไหม หรือว่าเราจะไปร้านอื่นก่อน
เฮ้ยยอมร้านนี้ที่เขาบอกอ่ะ
หนีเลยเหี้ยหนีเลย หนีด่วน
หลังจากเราซื้อของเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนชุดนะฮะทุกคน
นี่ได้แล
ได้แล้วนะคะ
้ว มีของตัวเองด้วยนะ
ของของตัวเองหนึ่งชิ้นของบัดดี้ เอาเราดูกันว่าใครได้
อันยอง
ตอนนี้เรากำลังจะไปหาเพื่อนๆแล้วนะทุกคนที่ได้
ใช่เพราะว่าเราได้ของครบแล้วแต่ว่าของนี่ยังอยู่กับเลอยู่ก็ รอสลับ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
อันนี้เรากลับมากันอีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ซื้อของเสร็จแล้ว ใช่ไหมเย้ ซื้อของเสร็จแล้ว ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะมาแลกของกันใช่ไหม เอานี้วันที่แทนจะคือใคร
นั่นกูว่าแล้ว ไม่ได้กูว่าแล้วไม่ได้กู นี่นะคะ กูว่าแล้วอ่าคอยแอนบ็อก
อันนี้เซอร์ไพรส์มาก ไม่ทั้งหลัง อย่าบอกนะว่า ได้ไหม อย่าบอกนะว่า แม่นี้ด้านหลังนะ อันนี้ด้านหลัง หวยออกอีกสองวันแล้วเพื่อนไปเช็คเช็คด้วย ไปเช็คด้วย อะไร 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 หวยแล้วเพื่อน ขอให้ถูกหวยคือกูไม่รู้จะซื้ออะไรแต่ว่าเขาตั้งใจเลือกให้แล้ว กูรู้แล้วว่ากูจะซื้อเสื้อแต่ว่ากูซื้ออย่างเดียวไม่พอ มีหวยด้วยเหรอ ใช่ใช่ ไม่คือกูเดินผ่านทางออกแล้วกูเจอหวย ดูดูเลขยายใหม่ดูเลขนะหกเก้า
โอเค บ๊ายบาย